เรามาอยู่ที่ร้านอะไรครับ
ร้านหมูกระทะจ่าตั้มค่ะ
จ่าตั้มหมูกระทะ
ค่ะ
อ่าสาขาโนนสูงเบอร์อะไรบอกขอเบอร์โทรศัพท์ได้ครับ
เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์หกหนึ่งหกเก้าหกสองสี่หกหกค่ะ
โทรถามได้
โทรถามได้ค่ะ
อ่าตอนนี้เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเดี๋ยวขายขายประเภทไหนด้วย
มีทุกอย่างค่ะ
มีประเภท
เผ็ดอาหารทะเลค่ะ
เดี๋ยวนะเอ่อขายสด
ค่ะขายสดค่ะเป็นกิโลค่ะ
เป็นกิโล แล้วก็ปิ้ง
ค่ะ
มีสองประเภทนะครับหนึ่งเอ่อปิ้งย่างพร้อมแล้วก็มีซีฟู้ด
ค่ะ ค่ะ
กระป๋องละ ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทค่ะ
มากินมากินอร่อยนะครับแล้วก็มีเป็นกิโลเอาไปทำกินกับบ้าน
ค่ะ ค่ะ
มีน้ำจิ้มแยกขายต่างหากหรือรวมอยู่ในหมู
ค่ะ มี มีน้ำจิ้มแยกกับผักค่ะ แถมแต่น้ำซุปกับตะเกียบค่ะ
อ๋อเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเข้าไปดูโลจักบาท
โลร้อยสี่สิบนะคะ
รวมๆหรือว่าเป็นแยกๆ
รวมทุกอย่างค่ะ
ร้อยสี่สิบ
ตักแยกได้ค่ะ
ตักแยกได้
ค่ะ
ไอ้ตักเองหรือว่าตั้งนี่ตักให้
ลูกค้าตักเองค่ะค่ะ
ตักเองจะเลือกอะไรก็ได้
ค่ะ
มีหลายๆแบบเนาะเช่นเดี๋ยวก็ไปดูมีหมู
ใช่ มีหมูมีอาหารทะเล
มี
พวกปลาหมึก พวกกุ้งค่ะ
อ๋อเราทำเรียบร้อยพร้อมจะตักไปชั่ง
ใช่ ค่ะ
โลละร้อยสี่สิบ
ค่ะ
แถมน้ำ
แถมน้ำซุปกับตะเกียบกับผักไม่ได้แถมค่ะ
ซุป กระพัก ผักมาแถมซื้อต่างหากแล้วก็น้ำจิ้มซื้อต่างหากน้ำจิ้มเป็นยังไงของของทางไหน
ซื้อต่างหากค่ะกับ ค่ะ อร่อยค่ะ มีหลายรส มีสามรส มีเผ็ดเข้มข้น
อ๋อ
มีซีฟู้ดด้วยค่ะ
อืมโอเค follow โอเคครับ come on สวัสดีค่ะ
อาจารย์
แตนแตนแตนโอ้ my gosh โอเคครับโอ้ โรดโอเค picture some picture โอ้แตนแตนแตน
ตักแยกถุงได้นะคะ
มีจักนานนี่นะ
มี มีหลายหลาย
มีกี่กระบะ
มี
สองสี่หกแปด มีหลากหลายเนาะสองสี่หกแปดสิบสิบสองสี่หกแปดยี่สิบยี่สิบสองสี่ยี่สิบหกเจ็ดแปดครับเกือบสามสิบกระบะนะครับหลากหลายครับ
มีหลากหลายค่ะ
เอ่อ
ตักแยกได้ค่ะ
มีมี การแยกไหนก็บ้าง
แยกถุงค่ะ ตามอำเภอใจลูกค้าที่อยากตักค่ะ
เราก็เลือกแล้วแบ่งให้อ่ะมันมีอะไรบ้างมาบอกท่านอ่ะอาชีพฟังดูอ่ะมีอันนี้อะไรครับเนี่ย
อันนี้
โคตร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  เอ่ออันนี้แมง
อะไรนะ สบายนางค่ะ
ใบนางงัว
ค่ะ
เนาะ
มาค่ะ
อ่าอันนี้
แมงกะพรุนค่ะ
แมงกะพรุนอันนี้
อันนี้ อะไรวะ
บุกบุกบุก
มันบุกบุก
กระบุกใช่ไหมอันนี้
หมึกกรอบค่ะ
มึกกรอบกดออโซเอ่ออันนี้
ค่ะ เล็บยายนาง
ตีนไก่
ใช่ที่ใช่
อันนี้
เอ็นเอ็น
ปลาหมึก
เอ็นมึกค่ะ
เอ็นมึก
ค่ะ
อ๋ออันนี้หนวดมึก
ค่ะ
ทะเลหนวดหนวดปลาหมึกยักษ์นะครับเนี่ยอันนี้ปลา
ปลา
ปลาดอลลี่
ปลาดอลี่ค่ะ
ครับอันนี้
อันนี้ปูกับหอยกาบ
ปูก็หอย
ค่ะ
เรียกหอยอะไรผมไม่ปูอะไรเลยเรียกหอยกาบปูอะไรเนี่ยอันนี้
ค่ะ หมึกขาวค่ะ
มึกขาว
กุ้ง
แช่บ๊วยกุ้งอะไรไม่รู้
กุ้งสดค่ะลูกค้า อาจารย์นี่ค่ะ
นี่โอเคอันนี้
เส้นแก้วค่ะ
เรียกอะไร เส้นแก้ว ที่ที่ผมบอกนี่เผื่อใครสนใจจะได้เห็นโอ้หลากหลายจะมาซื้อครับเนี่ยมีนี่อะไรไข่นกกระทา
ค่ะ ค่ะ ไข่ไข่นกกระทาค่ะ
อันนี้อันนี้เส้นบุ๊กมา
แบบแผ่นค่ะ
อะไรนะ
บุกแบบแผ่นค่ะ
บุ๊กแบบแผ่น
ค่ะ
ใส่กรอกเข้ามาอันนี้ก็ปูอัดเนาะอันนี้เต้าหู้
ค่ะ อันนี้เต้าหู้ค่ะแบบกลมกับอันนี้เต้าหู้หมู
เต้าหู้หมูอันนี้อะไรอีกนี่
ค่ะ ชีสค่ะ ชีส
ชีสเนี่ยเอ้ยชีสที่เด็กน้อยชอบครับเนี่ยอันนี้ก็ของแบบเด็กน้อยชอบเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เขาเรียกอะไรแป้งผมก็ไม่รู้จักกินแล้วนึบๆครับ
มันจะเป็นลูกชิ้นนะคะ
ลูกชิ้นเนี่ย
กระติ๋มค่ะ
อันนี้สามชั้นเนี่ยของชอบครับกับบางคนนะ
สามชั้นสดค่ะ
อะไรนะ
สามชั้นสดค่ะ
สามชั้นสด
ค่ะ
มีคนชอบแบบนี้ <laughs> อันนี้ขัดมันหมู
มันหมู
อันนี้
อันนี้ชาบูค่ะ
ชาบูคือ
ชาบูก่อนมันจะนุ่มค่ะเอาไปย่างค่ะ
ชาบู
ชาบูแบบกลมๆอะค่ะ
อ่ะ ผมขอขออนุญาตจับไปหน่อย
จับได้ค่ะ
อ๋อมันเป็นเป็นแผ่น
เป็นแผ่นค่ะ
ถ่ายรูปเลยครับอันนี้เป็นเป็นแผ่นแผ่นเทคเทคโฟโต้อ๋อแล้วก็เขาสไลด์แล้วก็ไปตั้ง
ค่ะ ค่ะค่ะ
อ๋อหรือไปปิ้งก็ได้เนาะแล้วแต่เองจะชอบเนาะครับอันนี้ก็สามชั้นมักเนี่ย
ค่ะ สามชั้นหมักค่ะ
มักอันนี้
อันนี้หมักงาค่ะ
มักงา
อันนี้หมูนุ่มค่ะ
ไอหมูนุ่มมีหมูมักงาใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้เครื่องใน
ตับค่ะ
ตับอันนี้ไอ้มันจะจับปนกันไอ้นี่เขาเรียกอะไร
ไอ้
ใส่
ไส้ตันค่ะ
ไส้ตันโอเคครับอันนี้ก็เป็นของสดโลละ
ค่ะ ร้อยสี่สิบค่ะ
ร้อยสี่สิบรวมกันไปชั่งได้
ผักผักแยกผักรวมได้ค่ะ
เปิดทุกวันเปิดชั่วโมงชั่วโมงนะตั้งแต่เช้า
เปิดทุกวันค่ะ เปิดห้าโมงครึ่งค่ะ
ห้าโมงเช้าห้าโมงตอนนี้สิบเอ็ดนาฬิกากว่าแล้วจนถึงชั่วโมง
จนถึงสองทุ่มยี่ค่ะ
สองทุ่ม สองทุ่มยี่สิบ
ค่ะ
จะมีเป๊ะในสองทุ่มยี่เลยปิดปั๊บมานี่ปิดชัวร์ไม่ได้เนาะอ่ามาดูครับนี่อย่างนั้นแต่นอันนี้ก็มาถึงก็มาชั่ง
ค่ะ ใช่ค่ะ
มาเอ่ยเนาะด้วยเครื่อง automatic
ค่ะ
มันเป็นแบบคำนวณสองตัวยนสองตำแหน่งเนาะ
ค่ะ
อ่าทดราคาอันนี้
ให้ลูกค้าดูได้ค่ะ
อันนี้มี
ผัก
อันนี้พักซื้อจะบาทครับอ่ะเชิญ
ยี่สิบห้าบาทค่ะ
ยี่ห้าบาท
ค่ะ
ยี่ห้าบาทก็มีไอดา
ก็มีผักบุ้งผักกาด
มีผักบุ้งผักกาดแครอทแครอทแครอทผักกาดประมาณนี้เนาะ
แครอท ค่ะ
อันนี้ก็เห็ดเข็มทอง
ค่ะ
ใช่ไหมก็เลย
ใช่ค่ะเห็ดเข็มทอง
ยี่สิบ ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทค่ะ
อันนี้ผมชอบกินทุกคนชอบกินกันอันนี้ก็อะไรกัน
เต้าหู้ค่ะ
เต้าหู้ไข่
สิบบาทค่ะ
สิบบาทครับ
ข้าวโพดถุงละสิบบาทค่ะ
ข้าวโพดสิงละสิบบาท
ค่ะ
ข้าวโพดดิบ
ดิบ
แกะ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 ยากมันก็แกะยากเลย
ค่ะค่ะ ค่ะ
อันนี้กระเพาะ
เต้าหู้หลอดแผ่นหลอดค่ะ
นี่ผมชอบไปกินแบบเนี้ยเต้าหู้ครับอ๋อที่เขาฟองเต้าหู้ใช่ไหมเอามาเนี่ยเดี๋ยวครับเอออร่อยครับทุกคน
ใช่ค่ะใช่ อันนี้เส้นหนึบค่ะลูกค้า
เส้นนี้คืออะไร
เส้นหนึบกินกับพวกมาล่าก็ได้กินกับกับหมูกระทะต้มก็ได้แบบย่างก็ได้ค่ะ
เป็นปลาหมึกไหมหรือเป็นไง
มันเป็นเส้น
ของจีนของของเกาหลีกับของใช่ไหม
เส้นหนึบค่ะใช่ ค่ะ
เกาหลี Chinese เกาหลี
I think Japanese.
Chinese ญี่ปุ่น Japanese โอ้ Chinese Chinese ของเกาหลีของจีนเนาะใช่ใช่ โอ้น่าจะใส่แล้วผมก็อ่าน
อันนี้สาหร่ายแผ่น
ละลายแทนครับนี่ แต่ละลายแผ่นของจีนนะครับเนี่ย อันนี้มันเกากึ่งเกาหลีนะครับ ญี่ปุ่นมันญี่ปุ่นมันญี่ปุ่นครับ อันนี้ก็เส้น อันนี้ยี่สิบบาทเรียกเส้นอะไร
ยี่สิบบาทค่ะ
เส้นเรียกเส้นอะไร
วุ้นเส้น
วุ้นเส้นนะครับโอเคครับ
ค่ะ
อันนี้ก็
อันนี้เส้นเกาหลีค่ะ
เฮ้ยมีเส้นเกาหลีนะ
ค่ะมันจะเหนียวเหนียวหนึบหนึบค่ะ
เนี่ยกินแล้วแบบ
อร่อยอยู่
เนี่ยเคยกินไหมถามจริงนี่เส้นเกาหลีปลากิเลนคู่
เคยค่ะ เหนียวเหนียวหนึบหนึบ
ก็ชอบ เนี่ยนุ่มรับนุ่มรับเนาะอันนี้ก็น้ำจิ้มเลือกเอามีน้ำจิ้มไอเดิมครับเนี่ยอันนี้ไอ
ค่ะ ค่ะ อันนี้น้ำจิ้มงาค่ะ
กิมงา
ค่ะ
อันนี้ อะไรดำ ไม่ใช่ปลาดำ
ฝาดำขายดีที่สุด
น้ำเพชรเปรี้ยวทำเองหรือซื้อเข้ามา
ทำเองค่ะ
อันนี้เพชรน้อยยี่สิบห้าบาทอันนี้ปลาเขียวซีฟู้ด
เผ็ดน้อย ซีฟู้ด อันนี้เผ็ด มันจะมีตัวเผ็ดเข้มข้นค่ะ
เพชรกลางๆอันนี้เพชรเข้มข้นยังมดเนี่ยยังไม่ทำ
เผ็ดเข้มข้นค่ะ หมดค่ะ
เออนี่อะไรก็ชอบกันใช่มาล่าไหมหรืออะไร นี่คือเรียกอะไรครับ
ไอ้ พวกที่ว่าเอาไปใส่ก็น้ำต้มหมาล่าค่ะ
มาล่าเนี่ยอู้แบบ
เป็นก้อนค่ะ
แบบ ออกร้อนแบบสู้ซ่าเนี่ยนี่ไง
อันนี้ ชุดละร้อยแปดสิบเก้าบาทค่ะมีครบชุดค่ะ
อันนี้เลยเนี่ย
ค่ะมีน้ำ
อ๋อสมมติเราต้มน้ำเอานี่ไปเทใส่นี่ได้ไง
ใช่ค่ะมันจะมีอยู่ข้างในครบชุดเลยค่ะ
ใช่ไหม อ๋อไปใส่ไปเทใส่เลยไม่ต้องปรุงอะไรเลย
ค่ะ ค่ะ มีเส้นมีอะไรอาจารย์ดูได้นะคะ
อืมไม่เป็นไรครับอ่าถึงเครื่องหมาล่าซุปพร้อมทานอ๋อเป็นคนจานโอเคครับตอนนี้ก็ ตอนนี้อยู่ที่ตลาดอะไรเนาะ
ตลาดโนนสูงค่ะ
ตลาดโนนสูงอยู่ตรงขามกันนี่ครับ อ่า opposite อ่า DIY ตรงขาม DIY นะครับโน่นโนนสูง DIY นะครับ DIY We Drink ไอติมแล้วก็ ครับโอเค ตำโคราช อันนี้ก็ อ่า อันนี้ก็อยู่ก็ อยู่ก็ร้านจ่าตั้มหมูกระทะแต่เขามีหลายสาขา
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อยู่ไหมเนี่ย <laughs> ผมคุยก็จะของเมื่อวานมีอยู่ในเมืองหรือไง
มีสาขาหัวทะเลค่ะ
เออหัวทะเลในเมือง
ค่ะ
แถวๆเส้นหัวทะเลนะครับ
ค่ะ
แต่นั้นก็โอ้ของกินยังมากครับเลยมอบความอร่อยจากนู่นมาอยู่บ้านเองดา
ค่ะมาอยู่ใช่ค่ะ
อ่ะก็นี่ตั้งจากนานยังเขาตั้งจาก
สองปีแล้วค่ะ
สองปี
ตั้งแต่อยู่ฝั่งนู้นค่ะ
อ๋อครับอ๋อมันอยู่ฝั่งทางไอ้วีดิ้งทางไอ้หลังเซเว่นเมื่อกี้ครับแต่เราก็ย้ายมานี่จะเปิดใหม่เนาะตอนนั้นก็เชิญชวนพี่น้องมาเอง
หลัง เซเว่นค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้องมาหลังสิบเอ็ดนาฬิกาห้าโมงเช้า
ใช่ค่ะ
ไม่เกินสองทุ่มยี่สิบ
รถเข้ามาได้ตอนกลางวันนะคะ
ฮะ
ตอนกลางวัน รถเข้ามาได้
รถไหน
รถที่ลูกค้าจะเข้ามาซื้ออะค่ะ
อ๋อไม่ถึงงานงิ้วช่วงนี้มีงานงิ้ววันนี้วันที่หกธันวาคมหกแปดมีงานงิ้วห้าหกเจ็ดแปด
ใช่ค่ะ ค่ะ
คือถ้ากลางคืนมาไม่ได้เขาปิดให้วิ่ง
เขาปิด
แต่กลางวันวิ่งได้ตลอดพอตอนเย็นปุ๊บเริ่มสักสี่โมงเย็นห้าโมงเย็นเขาจะปิด
ค่ะ
คนก็มาเยอะมากนะครับเมื่อคืนนี่มาขายแบบแบบย่างเนาะ
ใช่ แบบย่างค่ะ
ไปดูในคลิปครับโอ้ มีเด็กแน่เด็กน้อยแต่ว่าโอ้โหโฟปานคือมาเล่นกีฬาด้วยแล้วก็มากมายคนเมื่อวานอย่างเนียนขายดีมากมากทุกร้านนะครับร้านนี้ก็ถือว่าเป็นร้านหนึ่งที่อร่อย
ค่ะ
คนก็นิยมเป็นแบบไทยนี่แล้วก็น้ำจิ้มราดเนาะ
ใช่ค่ะ
เราเดินกินลิ่งลิ่งลิ่งนะครับอ่ะฝากร้านดา
ป่าพูดไม่เป็น
พูดไม่เป็นอยู่กับพี่อะไร
ค่ะ
อยู่กับคนขาย
อยู่กับพี่ติ๋มค่ะ
พี่ติ๋มมาคนขายมาดูด้วยชื่ออะไรมาแนะนำหน่อย <laughs> ชื่ออะไรอยู่กับพี่อะไรครับ
ค่ะชื่อนุชค่ะ
ชื่อนุชพี่ติ๋มอ่ะฝากร้านหน่อยพี่ติ๊ก
ฝากร้านหน่อย
ฝากร้านชาบู อ่าจ่าตั้มด้วยนะคะ
จ่าตั้ม จ่าตั้มหมูกระทะ
ค่ะจ่าตั้มหมูกระทะชั่ง
หมูกระทะชั่งกิโล
นะตั้งกิโลร้อยสี่สิบบาทนะมีแบบถ้าแบบย่างให้ก็ห้าสิบบาท
กิโลค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ชั่งกิโลร้อยสี่สิบบาท
ก็ ร้อยสี่สิบบาทรวมรวมยังไงก็ได้
ใช่ ใช่รวมได้หมดค่ะ
ค่ะ
ได้ทุกอย่างครับวันนี้ก็เป็นอากาศอันดีเชิญชวนพี่น้องดีอำเภอโนนสูงหรือละแวกใกล้เคียงถ้าเขาสามารถก็เนาะแต่ไม่มีส่งเนาะ
ไม่ไม่มี
ไม่มีส่งเพราะมันเราอยู่กันสองคนแล้วก็จะ
ใช่ค่ะ
มีของแช่แข็งเต็มแบบหลาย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 อันเนาะครับวันนี้ก็เปิดร้านนะครับวันนี้วันที่หกธันวาคมหกแปดครับเวลาเกือบเที่ยงครับซื้อมาครับครับครับสวัสดีขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
ครับ ของแท้